โอ้โหพี่น้อง เช้านี้ครับมุมกาแฟของน้าเล็กฮะ พามาเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวฮะ ในสวนของ แฟลตหกเราเนี่ยสวนของเทพมิตร เนี่ยดอกกระเจียวสวยๆเลยเห็นไหม สวยงามจริงๆบรรยากาศยามเช้าฮะนะ ย่างเข้าสู่ ต้นหน้าฝนละนะเราก็จะเห็นดอกกระเจียวบานละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันพุธนะ สบายสบายกันฮะนะ ตื่นเช้ามาก็ หามุมกาแฟที่มัน ดูแล้วมันสดชื่นนะ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเอา บรรยากาศความทำ แบบ ความสดชื่นให้ร่างกายเรานะ เช้านี้ก็เป็น มุมกาแฟที่มี ดอกกระเจียวนะ ย่างเข้าสู่หน้าฝนแล้วหลายคนคง นึกถึงดอกกระเจียวเหมือนกันนะ ถ้าเราไปนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวที่ไหน ชัยภูมิทุ่งดอกกระเจียว มีดอกกระเจียวสวยๆนะให้ชมกัน แต่ว่า เราไม่ต้องไปไกลฮะ สัตหีบเรานี่ก็มีนะ หรือว่า แฟลตหกเนี่ยเราก็มีฮะ สวนเนี่ยสวนดอกกระเจียวฮะเนี่ย กำลังเริ่มนะแทงช่อดอกออกมาเนี่ยเพียบเลย คือปกติพวกนี้ก็จะเป็น กระเจียวพันธุ์เกษตรหรือกระเจียวหวานที่สามารถเอาไป ทานได้นะ แต่ว่า เรา เอามาปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับฮะเนี่ย มาดูที่เขากินกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ช่อตรงกลางเนี่ยฮะ เนี่ยช่อตรงกลางช่อกำลังเริ่มแทงยังไม่บานฮะเนี่ย งั้นจะถอนออกไปแล้วก็เอาไป ทำเมนูอาหารได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะ ต้มผัดแกงทอดได้หมด นะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะ หรือว่าคุณค่าทางอาหารสูงเลย พวกดอกกระเจียวเนี่ยนะ กำลังเริ่มฮะเริ่มออก บานสวยๆเลย ใครที่มี ทุ่งนามีบรรยากาศแบบโคกหนองนาเนี่ย เอาไปปลูกอย่างเงี้ยนะ โอ้โหสบายเลย เนี่ย พอถึงฤดูฝนได้ฝนเขาก็จะ งอกขึ้นมาเองนะ ช่วง หน้าหนาวที่ผ่านมาเขาก็จะทิ้งใบนะเราก็จะมองไม่เห็นว่า ต้นเขาอยู่ตรงไหนแต่พอ เริ่มเข้าสู่หน้าฝนนะเขาจะเริ่มแทง หน่อออกมาแทง ดอกออกมานะเพียบเลย ตอนนี้ยังยังไม่หนาเท่าไหร่นะเดี๋ยวอีกประมาณสัก เดือนหนึ่งเนี่ย รับรองว่าทุ่งตัวนี้เพียบเลย แล้วก็จะหนาไปด้วย ต้นกระเจียวนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะ มาถอนเอาไป จิ้มน้ำพริกบ้างฮะ ยอดสวยๆดอกสวยๆเนี่ย เยอะฮะ พื้นที่ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเดินดูกันตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยใบกระเจียวเป็นแบบนี้ฮะ สี เขียวเขียวเรียวเรียวตรงกลางก็จะ แทรกด้วย สีน้ำตาลนะ เป็น ร่องยาวนะตรงกลางใบ กำลัง เริ่มแทง ดอกกันเพียบเลยฮะนะ สวยๆเนี่ย นี่แหละปลูกไม้ประดับ แถมยังเป็นอาหารได้ด้วย สุดยอดฮะสุดยอดเทพมิตร ช่วงพฤษภาเนี่ยขึ้นเต็มแน่นอนตรงนี้ แล้วก็ บานยาวฮะนู่นนะถึงกรกฎาสิงหาเนอะ เนี่ย อ่ะเช้านี้ก็เนี่ยแหละพาจิบกาแฟแล้วก็ ชมสวน หรือว่าทุ่งดอกกระเจียวของแฟลตหกนะ สวนของเทพมิตร ก็มาดูว่า ไม้ประดับที่ให้ดอกสวยงามแล้วก็ สามารถกินได้ด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ